สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ เจอกันกับครูกุ้งอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยหนูทำได้นะคะ วันนี้วันแรกเลยนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องวิธีการล้างหน้าและการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะก่อนอื่นนะคะ คุณครูกุ้งขอ แนะนำนิดนึง อุปกรณ์ในการล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ตื่นเช้ามาเด็กๆก็ต้องแปรงฟันทุกคนนะคะ อุปกรณ์ที่เราแปรงฟันก็คือ 1 แปรงสีฟัน 2 ยาสีฟันนะคะ หรืออันที่ 3 เพิ่มเติมขึ้นมาบางคนอาจจะใช้ลิสเตอรีนนะคะ น้ำยาล้างปากเพื่อความสะอาดนะคะ เด็กแปรงฟันอย่างน้อย 2 ครั้งนะคะ ก็คือตอนเช้ากับก่อนนอนนะคะ แปรงฟันที่ถูกวิธีฟันบนแปรงปัดลงล่าง ฟันล่างแปรงปัดขึ้นบนนะคะ ข้างๆนี่ด้วยนะคะ แปรงฟันให้สะอาดนะคะ คุณครูกุ้งคิดว่าเด็กๆทุกคนคงทำได้นะคะ หรือถ้ายังไงเด็กๆลองส่งคลิปวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีให้ครูกุ้งดูหน่อยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะคอยนะคะ อ้าว วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ